กระบะสี่ประตูเกียร์ออโต้นะคะ คันนี้ได้ไปเลยนะคะ ในรุ่นท็อปสุด สองจุดแปด ตัว จี อาร์ นะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง และเลขไมล์หลักพันเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูออปชั่นคันนี้กันค่ะ เวแนะนำคันนี้เลยนะคะ เกียร์ออโต้ขับคล่องแน่นอนนะคะ คันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์ สี่พัน โลเท่านั้นนะคะ คันนี้ล้อเดิมแม็กเดิมนะคะ จากโรงงานเลยนะคะ ดีไซน์สปอร์ตสุดๆเลยนะคะ ภายในของเขานะคะ ก็จะได้เป็นโทนสีดำนั่นเองนะคะ คุณลูกค้าเบาะของเขาจะได้เป็นเบาะหนังกึ่งเบาะผ้านะคะ พร้อมโลโก้ตัว จี อาร์ นั่นเองนะคะ คุณลูกค้า พวงมาลัยก็จะได้เป็นพวงมาลัย multifunction ค่ะหน้าจอเรือนไมล์นะคะ เลขไมล์เพียง สี่พัน กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ คอนโซลกลางนะคะ ก็จะได้เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ ระบบแอร์ของเขาก็จะได้เป็นแบบ manual นะคะ ระบบเกียร์ออโต้นั่นเอง เราได้ให้ช่างผู้เชี่ยวชาญนะคะ ตรวจสอบคุณภาพรถให้คุณลูกค้ามากกว่า สามร้อยสี่สิบสี่ จุด รับประกันศูนย์นะคะ ยังเหลือถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด หรือว่าเลขไมล์ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ดอกเบี้ยได้เริ่มต้นที่ สามจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตลอดอายุสัญญาเลยนะคะ นานสูงสุด เจ็ด ปีค่ะ คุณลูกค้า ใช้เงินออกรถเพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้น ฟรีดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะคะ ออกรถง่ายได้รถไวส่งรถฟรีให้ทั่วไทยเลยค่ะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจสามารถคอมเมนต์ชื่อและเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ หรือสามารถยกหูสายด่วนได้ที่ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ เจ็ด แปด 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 แล้วพบกันที่โชว์รูมกอริลลาค่ะ เพราะคุณคือคนสำคัญกอริลลาค่ะ รักรถรักคุณค่ะ